สวัสดีค่ะ พบกับไทยแวร์รีวิวกันอีกแล้วนะคะ รีวิวในครั้งนี้ไทยแวร์ขอเสนอ LG Curved Ultra Widescreen Monitor รหัส 34UC97 มาให้ชมกันค่ะ สำหรับมอนิเตอร์ Ultra Wide เครื่องนี้นะคะ มีหน้าจอโค้งกว้างถึง 34 นิ้ว ตอบรับกับทุกมุมมองสายตา ขอบด้านข้างมีวัสดุสีเงินวาว ตัดกับหน้าจอสีดำ ด้านหลังเป็นพลาสติก พื้นผิวด้าน สวยงาม ตัดกับโลโก้ และขาตั้งสีเงินวาว ซึ่งขาตั้งมีความเรียวยาว ประหยัดพื้นผิวในการติดตั้งค่ะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังตัวเครื่องนะคะ จะประกอบไปด้วยสายต่อไฟอะแดปเตอร์ ช่องต่อหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร พอร์ต HDMI 2 ช่อง และ Display Port ส่วนทางด้านขวาประกอบไปด้วยช่อง USB และ Thunderbolt 2 ช่องสำหรับการใช้งานบน Mac ผู้ใช้สามารถปรับองศาของจอในแนวดิ่งได้เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เหมาะกับระดับสายตาในการใช้งานค่ะ ปุ่ม power ของมอนิเตอร์จะอยู่ตรงกลางใต้หน้าจอ ซึ่งปุ่มนี้มีลักษณะเป็นจอยสติ๊ก สามารถใช้ในการตั้งค่าต่างๆของเครื่องได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโทนภาพ เสียง หรือการเชื่อมต่อต่างๆ ซึ่งจอยสติ๊กมีสัมผัสที่ไวมาก จึงต้องมีความเคยชินสักเล็กน้อย จึงจะสามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัว ด้วยหน้าจอที่กว้างแบบ Ultra Wide ในอัตราส่วน 21:9 จึงทำให้จอ LG Curve รุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการพื้นที่ในการแสดงผลมากเป็นพิเศษ อย่างเช่น งานกราฟิกหรืองานออกแบบเทิงก็ตอบโจทย์ได้ดีไม่แพ้กัน การรับชมภาพยนตร์ด้วยความละเอียด 3440 x 1440 พิกเซล ทำให้ได้รับอรรถรสในการชมแบบคมชัดทุกรายละเอียด ในส่วนของการเล่นเกมก็ไม่แพ้กันนะคะ ด้วยเกมใหม่ๆ ที่เริ่มรองรับหน้าจอแบบ Ultra Wide ทำให้เหล่าเกมเมอร์ได้รับอรรถรสในการเล่นเกมมากขึ้นค่ะ สำหรับการรีวิวจอ LG Curved Ultra Widescreen Monitor 34UC97 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปทาง Thaiware จะมีอุปกรณ์ IT อะไรใหม่ๆ มารีวิวให้ชมกันอีกในครั้งหน้า ต้องรอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ